พี่ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อสาธิตติทัพ
พี่สาธิตดิดทับนะครับนะ อยู่บ้าน
บ้าน
สุขบ้าน
สุขเกษม
สุขเกษมหมู่อะไรครับพี่ที่นี่
หมู่ที่7
หมู่ที่7ตำบล
แหลมลัง
แหลมลัง
ครับ
อำเภอ
บึงนาราง
บึงนาลางจังหวัด
พิจิตร
พิจิตรนะครับนะ ก็รู้จักโมซ่าจากทางวิทยุเนาะครั้งแรกนะพี่เนาะ
ครับ
จากทางวิทยุที่ฟังวิทยุกัน
ครับ
ก็พี่ทำนา2แปลงเนาะทำนา2แปลง
ครับ
แปลงแรกกี่ไร่นะครับ
13 ไร่
13ไร่เกี่ยวข้าวไปแล้วเมื่อวาน
ครับ
ได้กี่เกียนครับ
13 เกียน
13เกียน ฉีดโมซ่ากี่ครั้งครับ
3 ครั้ง
ฉีดโมซ่า3ครั้งโมซ่า3ครั้งแล้วก็อีกแปลงหนึ่ง
ครับ 10 ไร่2 งาน
10ไร่2งาน
ครับได้13 เกียน
ได้13เกียน
ครับ
นั้นก็ แปลงสุดท้ายนี่ฉีดไปกี่ครั้ง3ครั้งเหมือนกัน
3 ครั้ง
3ครั้งเหมือนกันนะครับ
แปลงแรกหญ้ามันรก
อ๋อแปลงแรกหญ้ารกด้วยนะครับอ๋อหญ้ารกนั่นแหละยังได้ไร่ละเกียนนะเนาะ
หญ้ารก มัน หญ้ามันรก
แต่ปีก่อนได้เท่าไหร่10ที่แปลงแรกอ่ะ10
11 เกียนกว่า
อ๋อ11เกียนกว่าเนาะ
ครับ
ถือว่าปีนี้มันเกินไร่เกินนาเลยนะครับก็ใช้โมซ่าเราด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกียนที่แปลงที่2ก็คือ10ไร่2งาน
ครับ
ได้13เกียน
ครับ
ฉีด3ครั้งเหมือนกัน
ครับครับ
โอ้โหสรุปว่า2แปลงนี้เกินไร่เกินนาเลยใช่ไหมครับและอีกแปลงหนึ่งกี่ไร่พี่
15 ไร่
15ไร่
กำลังงวยกระถินเร่งติ่ง
อ๋อจะฉีดเร่งเต่งพร้อมจะฉีดแล้วนะครับฉีดเร่งเต่งคือครั้งที่3ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
โอเคทั้งหมด3แปลงนะโอ้โหพี่สาธิตทำ3แปลงเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะแปลงที่3นะครับ15ไร่ปกติปีที่แล้วได้เท่าไหร่15ไร่เนี่ย
ปีที่แล้วตายคราวที่แล้วตายแล้ง
อ๋อตายแล้งเหรอ
ครับน้ำไม่ได้น้ำมาไม่ทันช่วงแล้งช่วงเกี่ยวช่วงเดือนมีนา
อ๋อ
น้ำไม่มีน้ำก็ไม่ทัน
น้ำไม่มีใช่ไหมแต่ปีนี้ก็คือใช้โมซ่าช่วยเนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3ฮะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ใช้โมซ่า
ครับ
แต่ว่าฉีดไปครั้งแบบ3ครั้งละ
3 ครั้ง
ครั้ง3ครั้งคือรอบนี้
ครับ
เร่งพร้อมเร่งเต่งอะไรเนี่ยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันจะเกี่ยวเมื่อประมาณเมื่อไหร่รอบที่แปลงที่3เนี่ย
ก็ประมาณ10ต้นเดือนหน้า
ต้นเดือนหน้าก็ประมาณกันยาครับสิงหากันยาครับผม
ครับ แปลงก็จะใช้เนี่ย
โอเค
หวานแล้วข้าวจะได้เดือนแล้วจะใช้ต่อ
เอาได้เลยได้พี่นะใช้ให้คม
ใน
ถ้าเริ่มตั้งแต่แรกเลยก็ยิ่งดี
20 ไร่ ใน20 ไร่
20ไร่ใช่ไหมโอ้โหนี่3 4แปลงเลยนะเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาลุยเขาเรียกอะไรข้าว อะไรนะรอบหลังมาข้าวหอมมะลิ
รอบหลัง หอมมะลิ
โอเคนะก็เดี๋ยวฝากผลิตภัณฑ์โมซ่าไว้เดี๋ยวถ้าใช้ดียังไงก็พี่สาธิตก็แนะนำชาวบ้านต่อด้วยนะครับนะ
ครับก็มีคน
ครับ ถามเยอะ
ดูแลคำถามเยอะแล้ว
เอาแล้วพี่ได้ยังไงก็โทรหากิ้งก้างกันแล้วก็จะได้เดี๋ยวมาจัดส่งให้
จะเอามั่ง ครับครับ
ครับครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ